เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่อาศัยแล้วจะเฮงจะปัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ลัคนาราศีนะคะที่มีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนบ้านย้ายบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านใหม่นะคะ ขายบ้านเก่า หรือว่าเปลี่ยนบ้านเช่า เปลี่ยนห้องเช่านะคะ เมื่อคุณได้เปลี่ยนบ้าน ได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยเนี่ย เปลี่ยนที่หลับที่นอนใหม่นะคะ มันจะทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นชัดเจนนะคะ ได้แก่ชาวลัคนาราศีกัน มีน ธนู และกรกฎนะคะ เป็น เป็นจังหวะชีวิตที่จะต้องมีเกณฑ์โยกย้ายนะ คือถ้าคุณได้ย้าย มันจะต้องมีเหตุการณ์ดีๆ มีโชคดีเข้ามานะคะ คำว่าโชคดีเนี่ย อาจจะเป็นโชคในเรื่องของงาน คอนเน็กชัน หรือโชคการเงิน การค้าขายทำกำไร ใดๆก็ตามนะคะ ถ้าพูดเป็น เอ่อ สั้นๆ ก้อนกลมๆเลย คำสั้นๆเลยก็คือโชคอะ มันจะมีโชคดีเข้ามา ยินดีด้วย คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง